สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นการลดสกินถาวรนะครับ ราคาพิเศษนะครับ จากปกติ 270 คูปองนะครับ ลดเหลือแค่เพียง 54 คูปองเท่านั้นนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้เราควรจะเลือกสกินไหนกันดี วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับ ก็ต้องขอไปก่อนบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้กิจกรรมอัปเกรดสกินนะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วการที่เรา จะสามารถ refresh เอาสกิน ในระดับ limited สีส้มนะครับหรือว่าในระดับ ultimate ได้เนี่ยเราจะเป็นต้องมี material นะครับหรือว่าวัตถุดิบของมันนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ ที่มาลดราคาในสกินเนี่ยเรียกได้ว่าจะส่งเสริมในกิจกรรมอัปเกรดสกินนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าสมมติคุณมีสกินใน สมมติคุณมีสกินวิปในกิจกรรมเนี้ยนะคุณจะสามารถอัพเป็นสกินวิปขวดนมได้เลยนะครับถ้าสมมติคุณไม่มีสกินวิปสกินนี้หรือว่าสกินวิปในระดับ limited สีเขียวอื่นๆเนี่ยคุณจะไม่สามารถอัพสกินเป็นระดับ limited สีส้มหรือว่า legend ของวิปได้เลยนะครับฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าสมมติคุณต้องการสกินในระดับสูงกว่าของฮีโร่เหล่านั้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นฮีโร่ที่มี Impact กับการนะครับ refresh ในกิจกรรมอัปเกรดสกินนะที่ผมเคยเจอนะก็คือสกินวิปส์เรนวอลเกอร์กับสกินของเซเนียลนั่นเองนะครับสองสกินนี้สมมติใครจะเติมนะโอเคถ้าถามว่าพี่ครับแล้วสกินของวิปกับสกินของเซเนียลสามารถอัปเกรดเป็นอะไรได้บ้างนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมเคยมีสกินของวิปส์ สกินนั้นด้วยนะครับผมสกินเรนวอลเกอร์ แต่ว่าผมนะครับได้ทำการไปแลกสกินเอ้ยเรนวอลเกอร์นี้ แลกเป็นสกินนี้ทุกคนนี่ฟล็อกซูก้านะครับในราคาแค่เพียง 79 คูปองเท่านั้นนะครับ ซึ่งสกินนี้เป็นสกินในระดับ limited สีส้มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าสวยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับสกินนี้นะครับ ก็แต่สำหรับใครที่ไม่มีสกินวิปสกินเรนวอลเกอร์อยู่แล้วนะก็ต้องเสียเพิ่มนั่นเองนะครับเสียเพิ่มในการซื้อ สกินนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับสกินของเซเนียลนะเหมือนเห็นหลัดๆนะครับว่าสกินของเซเนียลจะอัปเกรดเป็น ขออนุญาตดูสกินเซเนียลสักครู่ แต่อันนี้ไม่ได้จากกิจกรรมนะทุกคนเซเนียลแต่ก่อนผมก็เคยมีนะเซเนียลไหนเซเนียลนี้ปะ หรือว่าอันนี้วะ อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าสกิน limited สีเขียวสามารถอัปเกรดเป็น legend หรือว่า limited สีส้มได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่านะแต่ว่าที่อันเก่าที่ผมแลกมาเนี่ยมันจะเป็นสกินนี้ของเซเนียลนะครับในระดับ legend นะครับก็เสียสำหรับราคาเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแล้วผมแต่ว่าเคยสุ่มก็เคยใช้แต่ว่าจำไม่ได้ละ คือที่จำได้แม่นก็คือสกินของวิปสกินเดียวนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถ้าแนะนำมันก็จะเป็นสกินวิปส์กับสกินของเซเนียลไปใช้ในกิจกรรมอัปเกรดสกินนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากใช้ในกิจกรรมอัปเกรดสกินแล้วได้ในราคาถูกๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เล่นกิจกรรมอัปเกรดสกินนะครับในตอนที่ประมาณช่วงท้ายของวันแล้วกันนะครับมันจะได้ เรียกได้ว่า ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันจะลดเหลือประมาณ1คูปองไหมไม่1ก็3ไม่อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับฉะนั้นก็สามารถไปรอตอนนั้นได้นะซึ่งผมเนี่ยก็จะรอตอนนั้นเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคูปองกิจกรรมของ GM เนี่ยจะแจกมาวันไหนนะแต่ปกติแล้วโดยรวมจะแจกมาวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับสำหรับพวกกิจกรรมพิเศษหรือว่ากิจกรรมหลักต่างๆนั่นเองนะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันแจกถ้า GM แจกคูปองมาอีกเนี่ยก็อาจจะที่จะสุ่มกิจกรรมพวกนี้อีกนั่นเองนะเพราะมีสกินอีกหลายสกินที่อยากได้นะครับรวมถึงการ refresh ที่มัน refresh ลงมาเลย1คูปองนั้นก็อาจจะมาลองดูนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จริงๆจะ stream แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่า นี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่ามันข้อวันที่สอบที่ผมเนี่ยก็คือ25 26เนาะมันเป็นข้อเขียนหมดเลยนะครับตึงมากนะแต่ว่าตอนนี้อ่านหนังสือยังก็ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวโดนด่านะครับ <laughs> เอาว่าผมพักผ่อนแล้วกันเพราะเวลาที่ผมอ่านนี่คือผมอ่านแบบเต็มที่แล้วค่อยแบบว่าไปสอบเลยนะถ้าอ่านตอนเนี้ยบางทีเนี่ยข้อมูลอาจจะหล่นหายสมมติผมอ่านตอนนี้เนี่ยอ่านตอนที่ใกล้จะสอบเช่นออกอ่านสักพรุ่งเนี้ย ข้อมูลเนี่ยมันก็จะแบบเข้าใจไหม มันก็จะแบบนั่นแหละนั่นแหละสวัสดีคิโลรมสกินไอริสวยมากเลยครับสวัสดีคิโลคงด้วยนะครับสวัสดีคุณสกายทันเดอร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณ แมวดำด้วยนะครับผมสวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเนโอด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวดีกันแล้วนะครับผมแต่ว่าข่าวดีเนี่ยผมจะค่อยบอกตอนที่ผมดำเนินกิจการเรียบร้อยแล้วกันนะครับมันมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายแหละสำหรับสิ้นเดือนนี้นะครับไว้เจอกันแล้วกันสำหรับเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะครับยังไงในไลฟ์สดเดี๋ยววันที่1มาบอกกันนะครับโอเคสำหรับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยครับว่า 3-1 สำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วต้องขอโทษทุกคนด้วยยังไงเดี๋ยววันที่6เรามาเจอกันแล้วกันนะสำหรับการ